คำถามที่เตรียมเอาไว้นะครับ ให้กับพี่ๆได้ตอบกันเนาะข้อหนึ่งครับทุกข์แบบไหนที่ฉันเลือกบ่อยที่สุดนะกังวลนะโทษตัวเอง เสียใจ โกรธ เกลียดนะครับหรือว่าคิดซ้ำอยู่บ่อยๆ ข้อ 2 ครับ ทุกข์นี้เนี่ย ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเริ่มเมื่อไหร่ เช่น ตอนตื่นนอนนะระหว่างวันหรือทั้งวันเลย ตลอดเวลาไหมนะหรือว่าก่อนนอน และก่อนที่จะเกิดความทุกข์นะครับ อันนี้สิ่งนี้คุณต้อง take note แล้วทำการบ้านให้ดี คุณคิดภาพอะไร คุณได้ยินเสียงอะไร คุณได้ยินข้อความว่าอย่างไร นะครับ อันนี้สำคัญ ข้อ 3 ทุกข์นี้นะครับ ช่วยฉันเรื่องอะไรอยู่ลึกๆ เช่น กันคุณจากความผิดหวัง นะกันคุณจากการที่จะต้องไปเริ่มงานใหม่ที่มันไม่แน่นอนนะกันคุณจากการถูกทิ้ง กันคุณพลาดและล้มเหลว กันคุณเหนื่อย นะอย่างเช่นถ้าคุณต้องไปทำโปรเจกต์ใหม่ มันอาจจะร่ำรวยได้เงินครับ แต่มันดูเสี่ยง มันดูเหนื่อย จิตใจคุณก็เลยเก็บคุณเอาไว้ ไม่ต้องไปทำหรอก มันดูเสี่ยง อยู่ในที่ที่เราควบคุมได้และปลอดภัยจะดีกว่า เนี่ยครับ Survivor Mode มันทำงานแบบนี้เอง ลองตอบคำถามนี้ดูครับ แล้วก็ถ้าใครนะ ลองตอบคำถามก็พิมพ์คอมเมนต์ใส่มาได้นะครับ และเมื่อสักครู่นะครับ มันคือการหาชิ้นส่วนของโปรแกรมสมองคุณนะครับ ไม่ใช่ไปสู้กับอารมณ์นะครับ คนส่วนใหญ่อยากจะสู้กับอารมณ์คิดลบ นะ ความเชื่อลบ หรือมีแรงต้านเกี่ยวกับมัน สิ่งที่เราต้องทำเวลาเราเจอความทุกข์ขั้นตอนแรกที่พี่ๆทำเนี่ยถูกแล้วนะครับ ก็คือ observer สังเกตตัวเอง แต่พอเราสังเกตตัวเองเนี่ยสิ่งที่เรายังขาดก็คือขั้นตอนถัดไปนั่นเองนะครับ สังเกตเป็น step หนึ่งทุกคนจำเป็นต้องฝึกสิ่งนี้ อันนี้โอป้าเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ดีมากๆนะครับ สิ่งต่อไปคือเราต้องชำแหละมันครับ หาชิ้นส่วนว่าอะไรคือชิ้นส่วนของโปรแกรมที่หยุดยั้งเราจากการที่จะเติบโต มั่งคั่งหรือว่ามีความสุขในชีวิตครับ และเป้าหมายจากการที่จะออกจากความทุกข์นั้นนะครับ เราจะต้องเข้าใจก่อนว่า เราจะไม่ย้ายตัวเองออกจากความทุกข์ทันที หากใครนะครับเป็นคนที่อาจจะเคยศึกษาของอับราฮัมฮิกนะครับ เวลาที่เราจะย้ายสเกลอารมณ์เนี่ย เราจะไม่ย้ายจากทุกข์มากจนไปสุขมากเป็นไปไม่ได้ครับ เราจะต้องค่อยๆไต่ step อารมณ์ นั่นหมายความว่า พอเรามีความทุกข์แล้วนะครับ ขั้นต่อมาคือ observer นะสังเกตตัวเอง จากนั้นนะครับก็ ให้การชำแหละชิ้นส่วนออกมาว่าอะไรคือชิ้นส่วนของสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ และจากนั้นคุณค่อย reprogram นะครับ เพราะฉะนั้นนั่นคือขั้นตอนที่คุณจะทำขั้นถัดไปครับ วันนี้ก็มีเทคนิคหลายอย่างครับที่เอามาแนะนำนะครับ เอามาแชร์ให้นะครับ แล้วก็ลองไปฝึกกัน